บ่ได้ดอกลูกพี่พาข่อยไปหาหมอก่อน
อุ้ยบ่ได้จะได้ก็บ่ได้จะได้คือต้องไปแก้มือมันก่อน
อะ สิไปแก้
ซ้ำนี่มันบ่ สู้ข่อยดอก
บ่ได้ดอกลูกพี่
ข่อยจัดการมาหลายแล้วโอ้
ข่อยเจ็บ
ย
ข่อยเจ็บแม่ลูกพี่
ข่อยเจ็บแฮงกว่าเจ้าอีกเห็นบ่เห็นสภาพเจ้าแล้วบ่ได้บ่ได้จะได้ข่อยก็ต้องไปจัดการมันให้ได้เลยบักห่านี่
ไปก่อนเถอะลูกพี่ข่อยเจ็บแม่เนี่ยนี่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยหาแดกด่างเลย
เอ้าอิหยังล่ะบ่าวเยาว์
โอ้ย ฮะ
มันเป็นหยังล่ะไผล่ะเฮ็ดหยังเจ้า
โอ้ยเจ็บแม่งรู้นะ
อิหยังล่ะ
ปุ่นปุ่น
ไผบักไดล่ะเฮ็ดหยังเจ้า
เออฮะปุ่น
จะไปกินเหล้าอยู่ไสเมาเขาเฮ็ดหยังเจ้าคือขุมตาดำเบิดล่ะนี่
โอ้ ยเจ็บพี่ปุ่นละ
อุ้ยพา
โอ้ยบ่
พาข่อยไป
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ข่อยจะไปจัดการมันบักไดเฮ็ดลูกน้องข่อยนี่
บ่ได้บ่ได้
โอ้ย
บ่ได้ลูกพี่บ่ได้ล้มบ่ดีนะ
บ่ได้จังไหน โอ้ยเฮ็ดปานนี้บ่จักศพบ่จักตาว่ามันสิบ่เห็นหยังล่ะนี่ดำปื้อๆอยู่บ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 ่
โอ้ย อุ้ยบ่ต้องไปบ่ต้องไปลูกพี่บ่ต้องไป
อุ้ย บ่ต้องไปจังไหน
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
โอ้ยข่อยบ่ยอมแน่แนวนี่
ฮะบ่ต้องไปบ่ต้องไป
กล้าไหนนี่จังไหนคือกล้าเฮ็ดนี่
ฮะ อุ้ยเจ้าบ่ต้องไป
โอ้ยบ่ไปบ่ได้บ่จังไหนก็ต้องไปจังไหนก็ต้องไปข่อยสิไปจัดการมันให้มันได้นี่
ฮะ ฮะ อุ้ย
มันเฮ็ดคักโพดเบิ่งโอ้ยตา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 ย มันสิบ่ยั่งเลยนี่
เจ้าบ่ต้องไปดอกบ่ต้องไปดอกไปไปไป
โอ้ยไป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 บ่ได้ดอกบ่ได้จังได๋ข่อยก็บ่ยอม
ฮะ อุ้ย โอ้ยเจ้าสิไปจังได๋บ่ต้องไปดอกบ่ต้องไปดอก
ไปไปบ่ไปบ่ได้เบิ่งแน่นี่เบิ่งเอาบ่ได้เลยหน้านี่
บ่ได้ดอกลูกพี่พาข่อยไปหาหมอก่อน
โอ้ยบ่ได้จังได๋ก็บ่ได้จังได๋ข่อยต้องไปแก้มือมันก่อน
ฮะ สิไปแก้
ซ้ำนี่มันบ่ สู้ข่อยดอก
บ่ได้ดอกลูกพี่
ข่อยจัดการมาหลายแล้วโอ้ย
ข่อยเจ็บ ข่อยเจ็บแม่ลูกพี่
ข่อยเจ็บแฮงกว่าเจ้าอีกเห็นบ่เห็นสภาพเจ้าแล้วบ่ได้บ่ได้จังได๋ข่อยก็ต้องไปจัดการมันให้ได้เลยบักห่านี่
ไปก่อนเถอะลูกพี่ข่อยเจ็บแม่เนี่ยนี่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ไหวแล้วลูกพี่ น้ำตาแตกน้ำตาแตกแล้วพาข่อยไปหาหมอก่อนมา
โอ้ยบ่ได้ข่อยต้องไปจัดการมันเจ้าบอกข่อยว่าผู้ใดเฮ็ดหยังเจ้านี่
ฮะ โอ้ยลูกพี่
คือเมียเจ้าบ่ตีเจ้า
ลูกพี่ไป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 บ่บ่
เดี๋ยวก็เฮ็ดลูกน้องข่อยคักข่อยเดี๋ยวข่อยสิไปว่าเพิ่นเองเพิ่นเป็นจังได
ลูกพี่พาข่อยขึ้นรถไปหาหมอก่อนนะรถมาก่อนลูกพี่
เมียเจ้าคือเป็นโพดเป็นโพดแท้คือ
โอ้ย
ตีเจ้าจนหน้าดำหน้าแดงแม่นเมียเจ้าอยู่บ่
เดี๋ยว บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวจะค่อยไปแก้มือโอ้ยข่อยเจ็บแฮงลูกพี่ไปเอารถ
ไผคือซั่น
ไปเอารถมา ไปเอารถมาก่อน
โอ้ยรถบ่ได้ดอกบ่ทันฮู้ว่าผู้ใดตีเจ้าอยู่
โอ้ลูกพี่ไปไปลูกพี่มาบ่ไหวแล้วเจ็บแฮงได้เดียวนี่โอ้ย
โอ้ยบ่ทันฮู้คนอยู่เฮ็ดจังไดล่ะบอกมาไผเฮ็ดนี่สิไปจัดการมันนี่
โอ้ย โอ้ยก็ยิ่งว่าแล่นตามคอควายแล่นตามคอควายลูกพี่
มามา โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยมันก็โพดโพมึงซัวสั่งซัวล่ามึงคือสั่นมึงไปหาหมอเองเลยกูบ่พาไปดอกไป
โอ้ ควาย ชัวจะได้ยังว่าควายมันไหลสดโอ้ย
โอ้ยสั่งมาตำหน่อยซะแน่
โอ้ย
ตาย สร้างมาตายหน่อยซะแน่ไปไปเองโลดไปหาหมอน่ะตัวกูเงือกหน้าเงือกหลังอยู่ว่าแต่สิไปไสมาไส โอ้ย ตายเนี่ยนี่ก็มีเนาะ